สวัสดีท่านสมาชิก 60 ทุกๆท่านนะครับ ผม Athen วันนี้ก็จะมาแกะกล่องรีวิว Hamtec HT R176 นะครับ ตัวนี้เป็นวิทยุสื่อสารภาคประชาชนนะครับ ความถี่ 245 เมกะเฮิรตซ์นะครับ เดี๋ยวพร้อมแล้วเรามาแกะกล่องกันเลยนะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่น 2 ย่านความถี่นะครับ ในเครื่องนะครับ ก็จะมีคู่มือมาให้นะครับ คู่มือ ตัวนี้เป็นของร้านกวางนะครับ กวางพูดได้เนาะ ในเครื่องจะมีในกล่องจะมีคู่มือมาให้นะครับ เป็นคู่มืออย่างสวยงามเลยทีเดียว แล้วก็ตัวเครื่องนะครับ ตัวเครื่องก็ลักษณะประมาณนี้นะครับ ข้างในนะครับ ข้างในกล่องอีกจะมีแท่นชาร์จครับ อุปกรณ์ต่างๆ สายคล้องมือนะครับ อะแดปเตอร์นะครับ อะแดปเตอร์ของแท่นชาร์จเนาะ แล้วก็แท่นชาร์จนะครับ ขาดไม่ได้ของวิทยุสื่อสารก็คือเสาอากาศนั่นเองครับ เสาตัวนี้ให้เป็นเสาค่อนข้างยาวนะครับ เป็นเสายางนะครับ ความยาวก็ไม่ยาวจนเกินไปนะ ไม่เกะกะจนเกินไปเนาะ แต่อาจจะไม่ได้สั้นเหมือนเสาลิปสติกเนาะ ประมาณนี้เลย เดี๋ยวเรามาเปิดดูกับตัวเครื่องกันเลยนะครับ ว่าเดี๋ยวเราแกะยังไงกันอย่างนี้เลยนะ พอดีว่าผมไม่มีขาตั้งกล้องนะครับ ขออภัยด้วยนะ หน้าตาของเครื่องก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเปิดเครื่องนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ หน้าจอก็จะแสดงเป็น 2 ช่องความถี่เนาะ standby พร้อมกันได้นะครับ ฟังก์ชันก็มีให้เลือกมากมายนะครับ รุ่นนี้ เดี๋ยวขออนุญาตเพิ่มแสงไฟนะครับ เปิดไฟนิดนึงนะครับ ชึบชึบ กำลังเลื่อนอยู่นะครับ โอเค ประมาณนี้เลยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตประกอบเสาอากาศนะครับ ภายในตัวเครื่องก็จะมีประมาณนี้นะ แท่นชาร์จเดี๋ยว นี่แท่นชาร์จก็คล้ายๆกับแท่นชาร์จวิทยุสื่อสารทั่วไปนะ แต่ตัวนี้เป็นรุ่นของเขาเองเนาะ 12 โวลต์ 500 มิลลิแอมป์นะครับ output เป็น 8.4 นะครับ ประมาณนี้เลย กำลังส่งรุ่นนี้รู้สึกว่าจะอยู่ที่ 5 วัตต์นะครับ สามารถขอใบอนุญาตได้เนาะ 5 วัตต์ก็ออกเต็มนะ 5 วัตต์เต็ม ถ้าประกอบเสามาก็จะประมาณนี้เลย กล้องโฟกัสนิดหนึ่งนะครับ ตัวนี้สามารถเปลี่ยนสีหน้าจอได้นะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ กดฟังก์ชันนะครับ แล้วก็กดเซตนะครับ เลื่อนไปเมนูที่ 25 นะครับ เป็น Color นะครับ ตอนแรกเป็น ORC ก็คือ Orange นะครับ ก็คือสีส้มนั่นเอง เลื่อนเป็นสีม่วงหรือสีฟ้าก็ได้นะครับ ส่วนตัวชอบสีส้มนะครับ สีส้มอาจจะดูง่ายนะ ส่วนในกล้องเนี่ย สีม่วงเนี่ย มันอาจจะดูง่ายเนาะแต่ว่าในความเป็นจริงผมว่าสีม่วงอาจจะดูมืดไปหน่อยนะครับก็แล้วแต่ความชอบเนาะสีฟ้าก็จะค่อนข้างมืดเนาะในกล้องอาจจะดูสว่างนิดหนึ่งนะ แล้วแต่ท่านชอบนะถ้าจะพูดไปนะแต่ส่วนตัวผมชอบสีส้มนะครับชัดดีนะครับ แล้วก็กดฟังก์ชันยืนยันนะครับตัวนี้มีเมนูค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ปุ่มด้านข้างเนี่ยมีถึง4ปุ่มนะครับปุ่มแรกที่ตั้งมาก็คือ เป็นไฟฉายนะครับไฟฉายข้างบนนะครับรุ่นนี้มีไฟฉายด้วยเนาะ ความสว่างของไฟฉายก็ใช้ได้เลยครับ อาจจะไม่สว่างมากนะครับแต่ว่า ก็พอใช้นะครับ กดค้างนะครับกดแช่ไว้ก็ไฟฉายก็ประมาณนี้เลยนะครับ เวลาเราจะปิดแล้วก็กด1ครั้งนะครับส่วนปุ่มที่2นะครับที่เขาตั้งมาให้นะครับเป็นการแสดงไฟของแบตเตอรี่นะครับแรงดันแบตเตอรี่นะครับ ส่วนปุ่มที่3ก็คือปุ่มโมนินะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเร่งเสียงนะครับรุ่นนี้ผมว่าใช้ได้นะครับภาครับเนี่ยค่อนข้างดีนะครับภาคส่งก็ใช้ได้เลยนะครับดีเหมือนกันนะครับ ส่วนมากเนี่ยเครื่องจีนส่วนมาก เครื่องจีนราคาถูกๆยี่ห้ออื่นเนาะอันนี้ผมไม่ขอเอ่ยยี่ห้อก็แล้วกันเวลากดโมนิเนี่ยมันจะได้ยินเสียงแป๊กๆนะครับออกลำโพงเนาะแต่ว่ารุ่นนี้ไม่มีนะครับก็ถือว่าทำมาได้ดีเหมือนกันนะครับ ส่วนฟังก์ชัน FM เนี่ย เท่าที่ผมลองนะครับรับสัญญาณได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ FM เนี่ย เดี๋ยวผมจะเปิดดูนะครับ ปกติเครื่องจีนอีกเครื่องที่ผมใช้เนี่ยมัน รับของ 105.5 ไม่ได้นะครับรุ่นนี้พอรับสัญญาณได้อยู่ครับ เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์เนาะประมาณนี้เลย ภาครับของ FM มาใช้ได้เลยนะครับ หากท่านใดสนใจนะครับก็สามารถสอบถามเข้ามาใต้คอมเมนต์ได้นะครับเกี่ยวกับการใช้งานรุ่นนี้เนาะ รุ่นนี้ผมไม่มีขายนะครับเพราะว่าซื้อมาใช้เองนะครับแต่ว่าอยากให้เอามารีวิวให้เพื่อนๆฟังนะครับถ้าท่านใดสนใจก็สามารถสอบถามเกี่ยวกับการใช้งานได้นะครับว่าฟังก์ชันนี้ไว้ทำอะไรเนี่ยเดี๋ยวผมจะพยายามมาทำคลิปไล่ตอบคำถามท่านเนาะ สำหรับวันนี้นะครับก็ไม่มีอะไรมากเนาะ ก็ลาไปก่อนนะครับ ถ้าอยากให้รีวิวอะไรเพิ่มเติมก็สามารถ inbox เข้ามาได้นะครับที่กล่องข้อความเนาะลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ